เหนื่อยนะคะใช่ไหมคะ โอ้ค่ะ อืม
ที่ตรังเค นาวาลงเลมาถึงฝั่ง จากไกลแสนไกลสู่เมืองกันตัง นามว่าตรังที่งดงามท่านพระยารัศดานำพาโทมาปรึกษาชื่อยางพาราสู่สยาม ฝูงพายุนสุดท้ายแหล่งวิวาตายน้ำปะการังสวย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการตรังเมืองแห่งความสุขกับผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังค่ะซึ่งก็พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะและช่วงนี้นะคะที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นประเด็นอย่างมากเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับฟุตซอลระหว่างทีมชาติอิตาลีกับทีมชาติไทยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะท่านธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ ค่ะท่านคะในช่วงของการต้อนรับทีมชาติฟุตซอลอิตาลีนี้นะคะที่มามาจังหวัดตรังนี้เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
ขณะนี้เนี่ยก็ถือว่างานเสร็จไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขณะนี้ยังเหลือทีมชาติไทยอยู่นะที่ยังอยู่ในจังหวัดตรัง
ค่ะ
ตอนนี้ก็เที่ยวอยู่ที่ถ้ำเขากรอบอยู่ที่ห้วยยอด
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไปส่ง นักฟุตซอลของอิตาลีไปสนามบิน
ค่ะ
เดินเข้าเดินทางเข้าสู่ดอนเมือง
ค่ะ
แล้วก็จะไปต่อสุวรรณภูมิแล้วพุ่งตรงอิตาลีเลย
ค่ะ
โดยไม่พัก ใน การเป็นไปมาทั้งหลายเนี่ยก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกภาคส่วน
ค่ะ
ตั้งแต่ภาคผู้ชมก่อน ภาคผู้ชมเนี่ยล้นเหลือมากมายเต็มสนามล้นนิดๆแต่ว่าด้วยการเตรียมการเนี่ยเรายังมี พื้นที่โดมข้างนอกอยู่นะด้วยจอ แอล อี ดี เนี่ยพลาสมาสามารถดูได้คมชัด
ค่ะ
แล้วก็ ในภาคผู้ชมที่ชมกันอย่างสนุกสนาน เชียร์กันสนุกสนานและก็เป็นตัวอย่างที่ดีและให้ความร่วมมือกับการจัดระเบียบการนั่งอย่างดีมาก
ค่ะ
ต้องบอกว่าภาคบริหารผู้ชมเนี่ยดีมากพี่น้องชาวจังหวัดตรัง แล้วก็นักเรียนเยาวชน ให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็จำนวนมากทีเดียว ส่วนที่สองก็คือโลกของสื่อ สื่อเนี่ยทำการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าถึงแม้ว่าไม่นานเกินไปแต่ก็สามารถเข้มข้นได้ แล้วก็โลกสื่อที่ยาวไกลก็คือไปทางช่องต่างๆทั่วประเทศไทย และไปทางเคเบิลไปทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยต่างประเทศอีกหลายประเทศทีเดียว ก็ถือว่าได้รับชมรับทราบกันอย่างกว้างขวาง ส่วนที่สามก็คือผู้ทำงานทั้งหลายทั้งส่วนราชการทั้งเอกชน เนี่ยให้การเตรียมการอย่างดีมากพอสมควรโดยเฉพาะพิธีเปิดเมื่อวาน ส่วนที่สี่ก็คือผู้ให้การสนับสนุน
ค่ะ
ทั้งส่วนราชการหน่วยงานส่วนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนจังหวัด หน่วยงานเทศบาลนครตรัง เทศบาลเมืองเทศบาลตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบล
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือกันสมทบทุนมาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะจัดการดำเนินงานเกี่ยวกับฟุตซอลของอิตาลี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภาคเอกชนที่ช่วยเหลือ
ค่ะ
มากมายทีเดียว
ค่ะ
ทั้งภาคโรงแรม
อืม
อาหารการกิน
ค่ะ
การเดินทาง
ค่ะอันนี้เป็น
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆ
ค่ะบรรยากาศเมื่อวานนี้เองค่ะคนเยอะมากมีมีกระแสข่าวมาบอกว่าเข้าไปชมจนจะเป็นลมเลยนะคะเนี่ยคนเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ว่าเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานนี้
อื ม ก็คิดถึงว่าเบียดเสียดจนที่สุดเนี่ยคงไม่ถึงกันนั้นนะแต่ถามว่าสนามเต็มไหมเต็มเต็มครับ
ค่ะ เต็มค่ะ ค่ะ ก็ดูบรรยากาศนะคะก็ผลการแข่งขันก็คือทีมอิตาลีชนะทีมไทยไปเจ็ดประตูต่อสาม
เป็นตัวอย่างที่ผมเท่าที่ติดตามมาตลอดห้าวันเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าเป็นตัวอย่างที่เราต้องศึกษาว่าหนึ่งเรื่องความตั้งใจระเบียบวินัยการฝึกซ้อม
ค่ะ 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 ค่ะ
การดูแลเนี่ยเขาเป็นเรื่องระเบียบวินัยมากในทีมระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เข้ามาจังหวัดตรังวันแรกเข้ามาถึงสิบโมงเนี่ยสิบเอ็ดโมงซ้อมเลย
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ถึงโรงแรมเลยซ้อมแล้ว
มันเป็นกฎกติกาที่เขาต้องเตรียมไว้ก่อนแล้วเขา
เป็นตารางกำหนด
ในตารางไว้เลยค่ะ
ที่เขาต้องดูแล
ค่ะ
ตามแผนงาน
อืมค่ะ
พอตอนเย็นซ้อมอีกทานอาหารเนี่ยทานอย่างจำกัดระบุประเภทด้วยไม่ได้กินอาหารแปลกอะไรไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
กินน้ำเปล่าอย่างเดียว
อืมค่ะ
กินน้ำอัดลมก็ไม่ได้
ค่ะ
เรื่องเครื่องดื่มของเมาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีทางที่จะเป็นไปได้
ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ
นอนเป็นเวลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ซ้อมเป็นเวลา
ค่ะ
เพราะทุกอย่างเป็นวินัย
ค่ะ
ค่อนข้างจะเข้มข้นด้วย
ค่ะนี่ขนาดเขาเรียกว่ามาเขาเขาเรียกเตะอุ่นเครื่องนะคะไม่ได้แบบว่าไปแข่งขันจริงจังในแมตช์สำคัญเนาะ
แข่งนี้เนี่ยอุ่นเครื่องก็จริงแต่ว่าอิตาลีต้องถูกนับคะแนนนะถ้าอิตาลีแพ้ไทยเมื่อวานเนี่ยอิตาลีถูกลดคะแนนนะ
เขาจริงเราจังมากนะคะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นการแข่งขันเมื่อวานเป็นระบบที่ฟีฟ่าเขารับรอง
อืมค่ะ
เราถึงต้องเข้ากฎเกณฑ์ฟีฟ่าทั้งหมด
ค่ะ
สนามแสงไฟ
ค่ะ
กติกา เวลาของการ
อืม
แข่งขันทั้งหมดต้องเข้าตามกติกาของนานาชาติทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทีมอิตาลีแพ้เมื่อวานเนี่ยอิตาลีตกถูกลดเกรดนะ
ค่ะ
คะแนนที่เขาเรียกว่าจัด ranking
อืม ค่ะ รู้สึกว่าอันนี้เขาจะเป็นอันดับสามใช่ไหมคะในฟุตซอลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ฟุตซอลอันดับสามนี่เป็นการแข่งขันฟุตซอลโลกแต่ ranking คือ
ค่ะ ค่ะ
ranking ของแต่ละประเทศที่เป็นฟุตซอลทั่วโลกกันนะ
อืม ค่ะ
ก็คะแนนถูกลดลงนิดหน่อย
อืม ค่ะก็วัดกันที่เก็บคะแนนเก็บแต้มกันด้วยนะคะ
แต่เมื่อวานเนี่ยทีมชาติไทยก็ถือว่าเข้มข้นดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจดีแล้วก็ ต่อสู้เต็มที่
ค่ะ
แต่ว่าทีมไทยมาตั้งหลัก น้อยไปหน่อยก็คือมาอยู่ที่จังหวัดตรังเพียงแค่หนึ่งวันก่อนการแข่งขัน
ค่ะ
อิตาลีอยู่มาตั้งสามวันแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือขนมาครบ
ค่ะ
รู้สึกว่าเขาเตรียมความพร้อมมากทีเดียว
ค่ะ
เขาดูว่ามาการแข่งขันที่ตรังเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่าเป็นเรื่องเกมเล็กๆนะเขาจริงจังมากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
รู้สึกเท่าที่ผมอยู่กับเขาสามวันนี่เขาซีเรียสมาก
ค่ะ
ซีเรียสเอาจริงเอาจังมาก
ทุกเรื่องทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลยทุกเรื่องเลย
<laughs> ค่ะวันไปเจอท่านผู้ว่าที่งานตอนคลินิกฟุตซอลด้วยนะคะก็รู้สึกจะเครียดเครียดนิดนึงนะคะ
ครับ
วันนั้นก่อนเขาเรียกว่าก่อนหลังจากวันที่ไปเที่ยวทะเลมาด้วยเป็นไงบ้างคะไปเที่ยวทะเลค่ะ
ครับ เที่ยวทะเลเนี่ย
ค่ะ
ก็ขอความร่วมมือจากภาคเอกชน ด้านกั้นด้านเดินเดินเรือเนี่ยแล้วก็หน่วยงานของเราศูนย์กู้ภัยเรา
ค่ะ
ตำรวจน้ำตำรวจภูธรก็ไปกันอย่างเต็มที่ผู้สื่อข่าวเราก็ไปกัน
ค่ะ
อยากจะนำเรียนว่าสุดท้ายเนี่ยความเป็นเมืองท่องเที่ยวของจังหวัดตรังเมื่อประสบพบเห็นจริงโดยนักท่องเที่ยวชาวอิตาลีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เขาใช้คำว่าสุด happy
ค่ะ
แล้วก็สุดยอดสุด wonderful
อ๋อค่ะ
แล้วก็เขาประทับใจมากจนถึงขั้นว่าตัดรายการตอนท้ายออกนะเพราะไปเที่ยวไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มัวแต่ไปเล่นน้ำมัวแต่ไปเที่ยวธรรมชาติเขาเลยบอก
ค่ะ
ไม่เอาแล้วข้างหน้า
ค่ะ
เพราะที่นี่ที่สุดแล้วคือที่เกาะกระดานไง
ค่ะ
ที่เกาะเนรมิต ถ้ำเนรมิตเนี่ย
ถ้ำมรกตด้วยค่ะ
ถ้ำมรกตเนี่ยเขาแสดงเต็มที่เลยเหมือนกับนักท่องเที่ยวแบบ
ค่ะ
แบบไม่มีสังกัดเลย
ค่ะค่ะ วันนั้นมีวันที่เดินทางนี้เริ่มตั้งแต่กี่โมงไหมคะไปรับตั้งแต่ที่โรงแรมเก้าโมงเลยนะคะ
เก้าโมง เก้าโมงกลับมาประมาณสี่โมง
ค่ะ เขาค่ะ
แล้วก็เข้าไปเที่ยวอย่างเต็มที่เลย
ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารอย่างดีมากแล้วก็ขอบคุณท่านรองนายกหมอลักษณ์ด้วยที่เกาะกระดาน
ค่ะ ค่ะ
ข้างหน้านี่เลี้ยงไม่อั้นเหมือนกัน
เขาเรียกว่าเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเลยนะคะกินอิ่มหนำสำราญนะคะก็บรรยากาศก็ดูท่าทางเขาก็คงจะชอบอาหารทะเลมากนะคะ
เลี้ยงไม่อั้นเหมือนกัน ครับผม งานทะเลชอบมากแต่ทานไม่ได้มากนะบางจุดเท่านั้นแหละตรงนี้ทานได้บางเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกจุดเนี่ยจะไม่ค่อยได้กินอาหารแหวกแนวเท่าไหร่ก็กินอาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารยุโรป
ค่ะ ค่ะ
บางจุดเท่านั้นที่ยกเว้นให้ถ้าหากว่าสตาฟโค้ชก็ดูแล้วว่ากินได้
ก็
ครับ
ดูแลอย่างทุกเรื่องนะคะอันนี้กิจกรรมนี้นอกจากมีดำมีดำน้ำมีพายเรือคายักด้วยใช่ไหมคะวันนั้นค่ะ
ครับผม พายเรือคายักไม่ได้ไปเพราะเวลาหมด
ค่ะ หมดซะก่อน
ไปไม่ทันมัวแต่เล่นน้ำอยู่ที่เกาะกระดาน
ค่ะก็เป็นความสนุกสนานนะคะที่ทางจังหวัดตรังได้จัดขึ้นนะคะท่านคิดว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จไหมกับจังหวัดตรังที่ได้แบบจัดงานใหญ่ๆแบบนี้ถือว่าระดับโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
เอาว่าส่วนของผมนะ
ค่ะ
ผมพอใจกับสิ่งที่ได้ร่วมทำกันมาระหว่างภาครัฐหน่วยงานทั้งหลายพอใจเป้าหมายผมก็ต้องการระดับนี้แต่มากกว่าที่พบเห็นเมื่อวานเนี่ยผมถือว่าผมภูมิใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ส่วนที่ภูมิใจต้องฟังจากผู้ร่วมงานและประชาชน
ค่ะ
ประชาชนก็เมื่อวานสนุกดีนะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีติบ้างก็คือไม่ตามใจฉันเลยฉันไม่มีบัตร <laughs> ฉันอยากจะเข้าก่อนแต่เข้าไม่ได้
ค่ะ เข้าไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าผมก็ต้องกรุณาคิดว่าอย่างนี้ถ้าไม่มีระเบียบผมก็คงวุ่นวาย
ค่ะ
ถ้าคนไม่มีบัตรเข้าได้แล้วคนมีบัตรเข้าไม่ได้นี่คงวุ่นวาย
ค่ะ
แต่ถ้าเข้าไม่มีบัตรเนี่ยที่ สี่พัน ที่นั่ง
ค่ะ
มันก็คงวุ่นวายเหมือนกัน
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยด้วยความปรารถนาดีว่าอยากจะการให้จัดเรียบร้อยบ้านเมืองสวยงามเป็นตัวอย่างกับชาวต่างชาติ
ค่ะ
ถึงอาจจะติดขัด เสียใจบ้าง
ค่ะบางเรื่องบางคนอืม
บาง บางคน แต่ว่าตอนสุดท้ายเราก็เปิดให้เข้าหมดนะและข้างนอกก็ยังนั่งชมได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วข้างนอกก็ใช้จออย่างดีเลย
ค่ะ
แล้วก็ แอร์ไม่มีนะ
แอร์ไม่มีค่ะ
อึดอัดบ้างแต่ว่าสนุก
แต่โชคดีที่ฝนไม่ตกนะคะค่ะ
ฝนเนี่ยไม่ตกเลยเป็นเทพยดาฟ้าดินให้กับชาวจังหวัดตรังอย่างสวยสดงดงามนอกจากไม่ตกและไม่ร้อนจัด
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แล้วก็บรรยากาศดีมาก
ค่ะ
ตลอดเลยครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ชาวตรังประสบโชคดีแน่นอนถ้าเรา
ค่ะ
ทำเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้ครับ
ค่ะก็ก็มีการพูดคุยเหมือนกันนะคะว่าตั้งแต่วันที่ท่านผู้ว่าลงทะเลนะคะวันนั้นอากาศดีมากเลยฝนไม่ตกซึ่งเราก็มีความคาดหวังแล้วก็ดีใจแทนชาวอิตาลีด้วยว่าได้มาเจอตอนที่ทะเลจังหวัดตรังเปิดพอดีนะคะ
ใช่ใช่ ผม บนบานศาลไว้เหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ
ว่าต้องให้ฟ้าดินดีฝนไม่ตกท้องฟ้าแจ่มใสทุกคนทำงานและปลอดภัยด้วยเนี่ยผมผมขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เทพยดาฟ้าดินไว้
ค่ะให้ช่วยให้ช่วยจังหวัดเราด้วยนะคะ
ก็เป็นจุดที่ฟ้าดินมอบให้กับชาวจังหวัดตรัง
ค่ะ ค่ะท่านท่านว่าท่านว่าโดยรวมแล้วเมื่อวานนี้นะคะคนไปดูประมาณเท่าไหร่ได้คะถ้านับจากข้างนอกแล้วก็ข้างในด้วยค่ะ
เมื่อวานประมาณ ประมาณห้าพัน
ห้าพันคน
ข้างในนะ
ค่ะ
ที่เรามีแค่สี่พัน
โอ้ค่ะ
แต่ว่าผมเสริมข้างบนอีกชั้นหนึ่งอีกนั่งอีกได้สองชั้นนั่งพื้นเก้าอี้แล้วยืน
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นได้หนึ่งพันรอบทั้งหมด
อีก อืม ค่ะ
ข้างในนี่เต็มหมดข้างนอกอีกก็คิดว่าไม่เกินสองสามร้อยข้างนอกเพราะว่า
โอ้ ค่ะ
ชาวเราไม่คุ้นกับการดูจอ
อ๋ออยากดูสด
พลาสมา
ค่ะ
อยากจะดูสดแต่ว่านั่นคือจุดระบาย
ค่ะ
สุดท้ายก็ได้เข้าเกือบหมดนะครับ
ค่ะแต่มีคนบอกว่าแข่งกันมันมากนะคะเมื่อวานแบบตื่นเต้นสนุกสนานมากเลย
ก็ที่ฟังมาบอกว่ามันกว่าที่กรุงเทพอีก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสูสีนะ
ค่ะ
ไม่ได้ขาดเท่าไหร่สูสี
ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นเกมที่เตรียมความพร้อมมาใกล้เคียงกันก็คงจะสนุกเพราะว่าทีมไทยเนี่ยก็ไปหยิบมาจากสโมสรต่างๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ
แล้วก็มีการพบปะกันอย่างน้อยแค่สองสองครั้งเองซ้อมที่มาอยู่ตรัง
ค่ะ
อิตาลีซ้อมไปหกครั้ง
ค่ะ
ก็เห็นความพร้อมแต่ว่าทีมไทยก็ถือว่าฝีมือส่วนบุคคลเนี่ยถือว่า
ค่ะ อืม
ยอดเยี่ยมทีเดียว
ยอดเยี่ยมมากนะคะค่ะแล้วท่านวันนั้นนะคะที่มีคลินิกเปิดให้กับเด็กๆเยาวชนในจังหวัดตรังได้ไปเรียนรู้กับชาวอิตาลีนี่นะคะเป็นยังไงบ้างคะท่านประเมินแล้วว่าโอเคไหม
ครับ คลินิกคลินิกที่พูดถึงยอดจำนวนเด็กห้าร้อยคนเนี่ยก็ถือว่าโอเคยอดเต็ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการทำกิจกรรมไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่าเรานึกว่าจะง่ายสุดท้ายก็ไม่ง่ายการสื่อสารภาษา
อืม ค่ะ ยากที่สำคัญเลย
เด็กเรามีพื้นสูงแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่บริเวณเราก็ไม่สะดวกสำหรับการทำที่เราต้องการ
ค่ะ
สุดท้ายนี่เด็กได้แค่สัมผัสได้เห็นแล้วก็เด็กได้ใกล้ชิดกับถ่ายรูปกับนักกีฬาระดับโลก
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนั้นก็เสียใจถึงว่าเด็กกลับบ้านไม่ได้ทานข้าวผมก็ติดขัดวันนั้นติดขัดคือเขาเรียกว่าผิดคิวอะผิดคิว
อื ม ค่ะ ผิดคิว <laughs> นิดนึงค่ะ
แล้วก็บอกว่าเด็กบ้านเราเก่งมาก
ค่ะ
ก็อดทน เล่นกีฬาฝึกฝนเขาก็ประทับใจมาก
ค่ะ ค่ะ
เขาประทับใจเด็กมากเลยคือเขาชอบวันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าผมเพิ่งกลับมาจากนาหมื่นศรีเนี่ยไปดูผ้าทอมาพาเขาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วผมก็ไม่นึกว่าเด็กนี่เขารู้อิตาลีไปที่นาหมื่นศรีนะ
อืม ค่ะ
ผมก็จะไปดูผ้าพาคณะไปดูผ้าจะเดินแบบผ้ากันให้ฝรั่งเขานึกว่าฝรั่งชอบแบบนี้ฝรั่งก็เขาก็ไปดูผ้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ให้หยิบน้ำต้องการให้กันทุกคนที่จะหยิบอะไรไป
อืม ค่ะ
ทีนี้พอลงมาจากกลุ่มทอผ้าเนี่ยเด็กเขาเล่นกีฬาคอยอะเด็กเขาแกล้งนะ
ค่ะ
เด็กเขาแกล้งเล่น
<laughs> ไปโชว์ไปโชว์เล่นโชว์ก่อนค่ะ
อะไรเด็กเขาแกล้งเล่นแล้วก็มาเล่นในอิตาลีดูผมก็สงสารเด็กอีกผมก็บอกนักฟุตซอลว่านุ่นยูเนี่ยเด็กมาเล่นในยูดู
ค่ะ อืม อืม
ยูไปเล่นกับเด็กหน่อยได้ไหม
อืม
เด็กอุตส่าห์มาเล่นในยูเห็นแล้วว่าเขามาเตะฟุตบอลอยู่
ค่ะ
นักฟุตซอลจะเล่นเขาลงมาเลยนะเขาลงมาเล่นกับเด็กหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายที่เราจัดว่าจะเดินแบบเนี่ย <laughs> ก็
ไม่ได้เดินไม่ได้ดู
ไม่ก็ไม่ไปก่อนก็ไปเล่นกับเด็กก่อน
ค่ะ
เล่นอยู่นานทีเดียว
ค่ะ
เสร็จสุดท้ายเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปกับเด็กอีก
ค่ะ
เซ็นเสื้อผ้าลูกฟุตบอลเซ็น เขาให้โอกาสเด็กมาก
ค่ะ
ที่ฟุตซอลเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเขาจะอยู่กับเด็กเลยให้ถ่ายรูปให้ใกล้ชิดทุกอย่างให้เด็กหมด
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะมันเป็นเป้าหมายที่เขาทราบว่าเราจะทำกิจกรรมกับเด็กไง
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่านักฟุตซอลนักฟุตบอลนักกีฬาระดับโลกเนี่ยเขาเน้นรูปแบบของความสัมพันธ์ระหว่างผู้ดูกับผู้เล่น
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเด็กนี่เขาจะโอเคเลยนะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นความปรารถนาดีจากเขาและเราก็เห็นด้วยว่าควรจะมีอย่างนี้แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนจัดงานครั้งนี้ก็เป็นการเปิดโลกทัศน์การดูบอลการเล่นกีฬาของคนจังหวัดตรังหลายอย่างนะคะ
เปิดโลกหลายอย่าง เรื่องความพร้อม เรื่องสถานที่
ค่ะ
เรื่องเทคนิคการจัดการเรื่องความรู้การประสานงาน
ค่ะ
เรื่องเปิดเมือง
ค่ะ
เรื่องศักยภาพเมืองตรัง
ค่ะ
เรื่องแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
ทุกอย่างได้หมดเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยการสื่อสารออกไปเนี่ยเมื่อวานอินเทอร์เน็ตสดสดยี่สิบสองประเทศ
ค่ะ ค่ะได้ชม
ไปถึงอิตาลี